ก้อนดินน้ำมันนี่เป็นแบบรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีความหนาอย่างนี้เนี่ยแล้วเราเมื่อกี้เราวัดขนาดมันเราจะได้ ยาวความยาวตรงนี้ 12 เซนความหนาประมาณ 3 เซนความกว้างนี่ 8 เซนเพราะฉะนั้นปริมาตรทั้งหมดเนี่ยมันก็คูณมาแล้วเนี่ยมันจะได้ 288 ลูกบาศก์เซนติเมตร
ลูกบาศก์เซนติเมตร
288 ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็เราจะเอาไอ้นี่ไปจุ่มในน้ำให้ไปแทนที่น้ำ คราวนี้ไอ้หลักการหลักแรงลอยตัวของน้ำเนี่ยก็คือเอาอะไรก็ตามไปจุ่มในน้ำไปแทนที่น้ำเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย น้ำที่เหลือมันก็จะ ดันจะมีแรงผลักขึ้นมาเป็นให้ของพยายามให้ของมันลอย ไอ้แรงที่ผลักเข้ามาเนี่ยเรียกว่าแรงลอยตัวแล้วว่ามีขนาดเท่ากับ น้ำหนักของน้ำที่ถูกแทนที่ไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาทั้งก้อนนี้จุ่มลงไปในน้ำทั้งหมดเลย มันก็จะแทนที่น้ำประมาณ 288 หรือเกือบเกือบ 300 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้น ไอ้แรงลอยตัวมันก็ควรจะประมาณนั้นแหละประมาณ 288 ถึง 300 ลูกบาศก์เซนติเมตรนี่แหละ แล้วก็ เราก็จะตรวจสอบโดยการทดลองดูคือตอนแรกเราชั่ง น้ำหนักของก้อนนี้ก่อน ให้มันยังไม่จุ่มน้ำเลยทั้งสิ้น ตอนนี้พอชั่งเนี่ย เราจะชั่งแล้วพบว่ามันเท่ากับประมาณครึ่งกิโลกรัมประมาณครึ่งกิโลกรัมหรือ500กรัมนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดเราไปจุ่มในน้ำปุ๊บเนี่ยแรงลอยตัวก็จะทำให้ตาชั่งนี้อ่านน้อยลงน้อยลงเพราะว่ามันมีคล้ายๆมีของมาช่วยดันไว้ ทีนี้ถ้าจุ่มหมดปุ๊บเรารู้ว่าแรงลอยตัวทั้งหมดมันควรจะประมาณ เกือบเกือบ300ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้น้ำหนักที่เหลือก็ประมาณ200กิโลข้างบน
288
ลองดูตอนนี้ตอนแรกลอยอยู่ประมาณ500กรัมหรือครึ่งกิโลใช่ไหมลงในน้ำละ ดูข้างบนด้วยนะเด็กๆเชื่อกันดู
น้อยลง
มันน้อยลงไหม
มันน้อยลง
น้อยลงภูมิระวัง ลงไปถึงไหนแล้วเอ่ยถ้าเกิดถึงถ้าโดนพื้นไม่เอานะประมาณหมดแล้ว
19
เหลือเท่าไหร่แล้ว
19
09
เท่าไหร่นะ
09 0.19
9
0.19 ประมาณ200ใช่ไหมก็ประมาณนั้นแหละคือน้ำหนักมันถูกแรงลบไปประมาณ300กรัม ก็คือเท่าๆกับน้ำหนักของน้ำที่ถูกแทนที่ออกไป
ศูนย์จุด
อันนี้ไอสาเหตุที่มันไม่ใช่288เป๊ะเพราะว่าตอนพ่อโก้วัดมันก็ไม่ใช่เซนติเมตรนั้นเป๊ะๆอย่างแรกและอย่างที่สองมันก็มีถุงอะไรรอบๆนิดหน่อยด้วยมันก็ ปริมาตรจริงๆก็ใหญ่กว่านั้นนิดนึงพอลบก็เลยประมาณเหลือแค่นี้เนาะ นี่แช่ถ้าแช่เพราะนักเรียนเด็กๆคิดว่าถ้าเกิดพ่อโก้ ปล่อยให้มันถึงพื้นเลยนะตัวเลขนี้เป็นเท่าไหร่
มันก็จะน้อยลง
0 0 0.20
ตอนนี้ยังไม่แตะพื้นใช่ไหมยังไม่แตะพื้นปล่อยให้ถึง
0
0
พื้นเลยนะ
ไปเลย ครับ 0
ปล่อยพื้นเลยแบบเหลือเท่าไหร่แล้ว
0
ใช่
เย่
มันต้องศูนย์เนี่ยเพราะว่าพื้นมันน้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่พื้นไม่ได้อยู่ที่เส้นเลือดเส้นเชือกนี่แล้วไง นี่โอเคนะอันนี้ก็ หลักการของแรงลอยตัวแรงลอยตัวจะเท่ากับน้ำหนักของน้ำที่ถูกแทนที่ไปนั่นเองนะ โอเคไหม ไว้นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ฮะ